ค่อยเจ้าอยู่หัวหน้าของเก่า นกเขาขันแต่แจนแว่นห้องแห่งคิดหลาย ห้องค่อยเจ้าคือกบเขียดค่อยฝน คือคนจนค่อยรวยยานแต่ตายบ่เห็นซ้ำห้องค่อยเจ้าน่านหลายจนบ่เบื่อ ความว่าปีนี้บัดถึงแล้วว่าปีฮือ หล่านางเอ๋อ ขั้นสิไก่ขอให้ไก่ตั้งแต่หน้าสิไปมาบ่ให้ห่าง ส่วนจิตใจข่อยกะยุพี่ ใจข่อยกะยุนี่สิไปพุ่นแต่ห่างหิง ส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับพระหนุ่มเสียงเจิดจรัส วัดศิวดล
คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เจ้างามป่านว่านางไอ อายก็ได้ชายาผาแดงเทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสิ้นสองตอนอ่อนเชียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาหาเขาแพงเบิ่งแยงกันฮอดฟังฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เหตุให้หาเขาอ้างป่า โชคชะตา พัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอ มีคนป้อนไข่ในเขาพาควานจนมีลูกมีเต้านำกันอายนั้นจำต้องเหตุใจ เมื่อบนบางไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ โดยสัญญา สิมอยลมคือน้องอานใหญ่ อีกจักซาดผาแดงนางไอสิหากันไป บ่ไหวสายแดงคือทอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝันใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟนอายสิจุดบังไฟ แล้วฝากคำไป บอกพญาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอาย ของอ วัดศิวดลสวัสดีพี่น้องปองไปสุขสุขคนครับ ขอเสียงเขาสิเถิกเลขงวดสิมาดังๆจะบาทได้เร็ว เมื่อบนบางไฟ อายังจำได้อยู่ริมน้องหานมาครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักศาสตร์ผาแดงนางไอสิหากันไป บ่วายสายแน่น ขึ้นพอดคือเก่าแม้หักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิโจดบังไฟแล้วฝากกำไป บอกพญาแทนบักผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอายของอายศาสตร์นี้ขาดผู้ห่วมใจสิทาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอาย สดๆจังหวะนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับรอยยิ้มเสียงปรบมือ อ้าวส่งต่ออีกจังหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับพี่น้อง ผู้ใดหนีผัวมาเที่ยวขอเสียงดังๆจังหวะเน่ ขออนุญาตครับ <laughs> ขอบคุณครับ เอาปอดอย่างเดียวพี่น้อง โอ้เนียงเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเงาผ่านมา มาเมื่อสุรินทร์ทินวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปรีนาพูดจาภาษา กะเม ขอบคุณครับ เอิงเอยเนียงละอสนอเสียงสอผมคำไรรำงามแท้โอเจินเอ่ยเจินไอ้ลงนักสาวกับแม่ ว่าใจไอ้เทตั้งแต่แรกพบสบตา เปรียบเจ้าเปรียบเปรียบสาวกันเตรียมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลนี่มาพบมากระดมติงต้องรับใต กระแตนตับข้าวในนา อ่อนแอนอย่าบางน่ารักน่าชังดังอัปสราไปพิษกลิ่นตุ้มกลาอยากบอกเรียกว่าบอกสรันจัดจัดอ้าว ขอบคุณคุณยายบ้านน้องคู่นับเด้อ ขอบคุณครับ โอเค เกิดเอ่ยเนียงสนอมเสียเจ้าออมดนใจอายไฟผ่านกราบไปบัดขอพระสุริยะวรมานขอเนียงเจ้านั้นสรันบองพองสักคน หากบุญนำพามีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอโคเสียงกลองตนแล้วคงมีมนต์ว่าเคยสั่งตา เริ่มเจ้าเริ่มสาวกันเตรียมยกไปสีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบป่ากระทบทิ้งเต้ารับตากระแตนตับข้าวในนา อ่อนแอนเลียบางน่ารักน่าชังดังอัปสราไปดินกลิ่นตุ้มกลาอยากบอกเนียงว่า บอกสรานขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวดสวดพี่น้องสวดสวดโอ้ย ขอบคุณหลายๆครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับขอบพระคุณหลายๆขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลนำใจที่มอบให้กันแล้วกันขอบคุณกันยายที่น่ารักนำมาจากบ้านน้องคู่นำขอบคุณหลายๆขอออกตัวจากเธอหนึ่งได้พี่น้องเด้อ ขออนุญาตครับ เสียงแหบเสียงแหงจักหน่อยแต่ว่าโสดตายคือเก่านี่แม่มื้อนี้อยู่น้ำกันสอดแจ้งเด้อ เมื่อแรกเขารับเรื่องสังทองงอปลาคือเก่านี่ล่ะถ้าเบิ่งบ่ได้สิเป็นน้องรจนาบ่ได้สิเป็นไอ้เงาะห้ามมื้อนี้บ่ได้เป็นไอ้เงาะเด้ <laughs> เป็นคือเก่าแล้วเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวบอกกันใหม่กับบักหลานในช่องรับเป็นเรื่องกันแล้วกันครับ
ได้ครับผมขอบคุณครับ